อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้ เราจะมารีวิวนะครับปัตตาเลี่ยนยี่ห้อ Deber Lite นี่อันนี้ ราคาหลัก ร้อยนะครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะครับผม อ่ะดูด้านข้างกล่องกันก่อนนะครับ บอกว่า Turbo Powerful High Torque Motor with อาร์ พี เอ็ม หกพันห้าร้อย อันนี้ก็ จะเป็นความเร็วรอบ ของมอเตอร์นะครับ หกพันห้าร้อย รอบนะครับผม อ่ะดูด้านในกันนะครับอ่ะโดยภาพรวมอันนี้ น้ำหนักกล่องนะครับ ปึ๊บ อยู่ประมาณ แปดขีด นิดๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู ปัตตาเลี่ยนด้านในกันว่า จะหนักเท่าไหร่ นะครับ อ่า ในกล่องก็จะมี แบบนี้นะครับ ปัตตาเลี่ยนนะครับ อันนี้ สายชาร์จ แปรงทำความสะอาดน้ำมันหยอด ฟันรองนะครับ ฟันรองมีมาให้ หนึ่ง สอง สาม สามชุดนะครับ หกเบอร์ด้วยกันนะครับซองละสองเบอร์นะครับอันนี้ น่าจะเล็กสุดก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ไล่เบอร์ไปนะครับผม อ่ะดูตัวเครื่องกันเลย ตรงนี้ก็จะมี safety มาให้ด้วยนะครับแต่พอดีว่าเมื่อกี้หลุดนะตอนเปิดนะครับ อ่ามาดูน้ำหนักตัวเครื่องกันนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ถึงสามขีดนะครับ สองขีดเก้า ถือว่าน้ำหนักโอเคมาก คันโยก คันโยกเป็นปรับระดับได้นะครับ สี่ stop นะครับอันนี้โอเคมากเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเป็นสี่ สี่ stop นะครับโอเคมากเลย ตัวนี้จะเป็นวัสดุพลาสติกชุบนะครับตัวคันโยกไม่ใช่โลหะนะ อันนี้จะเป็น ฟันเฟดนะครับท้องจะแต่งเรียบมาเลย ฟันบนครับ ฟันบนจะเป็นฟันสองชั้น เป็นฟันเฟดสองชั้นนะครับฟันด้านบนนะครับ นี้วัสดุ สีดำด้านนะครับด้านบนเป็นพลาสติก ด้านข้างก็เป็น พลาสติกนะครับผม สวิตช์เปิดปิดเป็นพลาสติกนะครับผม อ่ะเรามาลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ อืม เสียงโอเคเลยนะครับ สั่นก็กำลังดีนะครับ เดี๋ยวลองมาเอานิ้วกดดูนะครับ อืมมอเตอร์โอเคใช้ได้เลย กดแรงมากนะครับมอเตอร์ก็ยังไม่เบรกนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ Deber Lite หลักร้อยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมา เอาเจ้าตัวนี้ ตัดผมให้ดูกันนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ